การเงินตอนนี้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์การเงินเริ่มคล่องตัวขึ้นนะคะจากที่ ติดติดขัดขัดทำอะไรก็เสียแต่เงินนะคะเสียแต่เงินหลังจากนี้จะเริ่มมีรายรับเข้ามาในหลายๆทางนะคะแต่รายจ่ายก็ยังเหมือนเดิมแต่ว่าเป็นลักษณะของการคล่องตัวขึ้นเบาตัวขึ้นในเรื่องการเงินนะคะต่อไปสำหรับเรื่องการงานใครที่ทำงานเทาๆนะคะจะได้รับข่าวดีจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะส่วนใครที่ทำอยู่ในโลกออนไลน์ก็จะมีลักษณะของการขึ้นขึ้นลงลงนะคะแต่ว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ support ในเรื่องงานส่วนใครที่ยังทำงานประจำนะคะส่วนมากสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่งานนะคะงานก็หนักปกติแต่สิ่งที่ทำให้เหนื่อยใจคือคนรอบข้างนะคะคนรอบข้างทำให้เราเหนื่อยใจยิ่งกว่างานอีกนะคะส่วนใครที่ยังไม่มีงานหางานอยู่มีเกณฑ์นะคะสมัครงานอะไรไว้ก็อาจจะได้รับการติดต่อนะคะ ต่อไปสำหรับเรื่องความรักคนที่เกิดวันอาทิตย์ใครที่ยังโสดนะคะจะมีการติดต่อเจรจาเข้ามาขายขนมจีบและเราก็จะเจอคนถูกใจลองศึกษาดูใจกันนะคะแต่ให้ระวังว่าเขามีมือที่3มีคนที่3หรือมีคนของเขาอยู่หรือเปล่าให้ระวังนะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณเริ่มเห็นอกเห็นใจกันหรืออาจมีการเปลี่ยนแปลงคือคุยกันในทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าจะคบกันต่อก็คุยกันถ้าไม่คบกันต่อก็เลิกรากันด้วยดีนะคะสำหรับวันอาทิตย์นะคะใครที่มีความรักก็หมั่นเติมความรักให้กันบ้างเปลี่ยนบรรยากาศพากันไปที่ไหนบ้างเพื่อให้ความรักมันมั่นคงมากขึ้นนะคะสำหรับวันอาทิตย์ค่ะการงานสำหรับวันจันทร์มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะอาจจะต้องย้ายงานย้ายแผนกหรือใครที่สมัครงานไว้มีเกณฑ์ได้งานนะคะแต่อาจจะไม่ได้งานที่เราตั้งใจสักเท่าไหร่ใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะงานมีการเติบโตมีการเคลื่อนย้ายมีการลงทุนใครที่คิดจะลงทุนอะไรใครมาติดต่อชวนลงทุนลองดูนะคะถ้าเป็นไปได้อยากให้ทำแต่ยังถ้าทำงานประจำอยู่ด้วยและอยากทำธุรกิจใหม่ให้ทำควบคู่กันไปนะคะแต่มันจะเป็นทิศทางที่ดีขึ้นในเรื่องงานนะคะจะมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโยกย้าย สถานที่ทำงานโยกย้ายตำแหน่งนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์การเงินตอนนี้รุ่มร้อนเลยทีเดียวนะคะเป็นคนมีค่าเช่นเคยนะคะค่าบ้านค่ารถค่าไฟค่าน้ำค่าทุกค่าเลยนะคะ คือด้วยที่ตัวเราต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือต้องรับผิดชอบหลายๆชีวิตนะคะตอนนี้มาเลยทำให้เรื่อง การเงินค่อนข้าง อึกกระทึกคึกโครมกันเลยทีเดียวนะคะใช้คำว่าอึกกระทึกคึกโครมเลยทีเดียวนะคะ แต่ข้อดีคือปากคุณได้เงิน สมมติเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวเราจะหยิบยืมใครหรือทำเรื่องกู้แบงก์หรืออะไรก็ตามจะประสบความสำเร็จ ปากคุณจะเป็นการหาเงินให้พูดดีๆเวลาขอพรก็ขอดีๆห้ามแช่งคนห้ามนินทาคนห้ามด่าคนและเรื่องการเงินมันจะค่อยๆดีขึ้นปากพาไปหาเงินนะลูกถ้าหนูจะเสริมเรื่องปากถ้ามาเสริมกับแม่นะลงปากเจ้าทรัพย์ไปลูกในเมื่อเรารู้เราเด่นเรื่องปากก็มาเสริมปากนะคะหรือเสริมเรื่องเสน่ห์หรือเสริมเรื่องการพูดจาการ สมมุติเราทำธุรกิจเกี่ยวกับหน้าร้านออนไลน์เซลล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่แนะนำมาทำอัคนีตัวหอมนะลูก ให้คนเชื่อคนฟังคนเมตตาคนรักคนหลงกับวาจาที่เราพูดแต่ก็ให้ระวังเรื่องอารมณ์เรื่องคำพูดเพราะว่าเราเป็นคนพูดตรงไม่แคร์คนอื่นสักเท่าไหร่ให้ระวังเรื่องนี้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบทางเรื่องคำพูดนะจ๊ะให้ระวังคำพูดนิดหนึ่งและเรื่องการเงินทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ตอนนี้มันรู้สึกว่า เยอะไปนิดนึงแต่อดทนไปอีกนิดนึงค่ะเดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะต่อไปเรื่องความรัก นะคะสำหรับคนที่ โสดนะคะคนโสดระวังไปเจอคนมีเจ้าของหรือไปถูกใจคนมีเจ้าของให้ระวังปัญหาที่ตามมา คนที่มีคู่แล้วนะคะมีเกณฑ์ได้ ของฝันของกำนันจากคนรักนะคะหรือแบบอยู่ดีมาเซอร์ไพรส์พาไปกินข้าวพาไปเที่ยวหรือมีของขวัญเล็กๆน้อยๆให้นะคะก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ต่อไปสำหรับคนที่เกิดวันอังคารการงานตอนนี้นะคะเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขกับงานเราอึดอัดกับงานเรา ไปทำงานเหมือนเราเป็นหุ่นยนต์ไม่มีความสุขไม่มี passion ไม่มีอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับงานรวมทั้งเจ้านายรวมทั้งเพื่อนร่วมงานมันทำให้เราเหนื่อยหน่ายและเบื่อหน่ายอยากออกจากงานถ้าแนะนำนะคะ 2-3 เดือนนี้อย่าเพิ่งออกให้เลยช่วงนี้ไปก่อนเลยไตรมาสนี้ไปก่อนและค่อยว่ากันนะคะ ให้อดทน ให้พิสูจน์ตัวเองว่าสิ่งที่คนอื่นพูดเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นกล้าพูดมากขึ้นอย่าแบบช่างมันช่างไม่ช่างไฟเลยค่ะอันไหนไม่ผิดคือไม่ผิดอันไหนคือผิดคือขอโทษให้เราสู้กับสิ่งที่ถูกต้องเพราะบางครั้งอ่ะ คนอื่นรับฟังในสิ่งที่คนอื่นพูดแต่ไม่ได้พูดจากตัวเรา เราไม่ได้มีโอกาสได้พูดต่อไปนี้พูดเลยเจอก็พูดเลยว่าฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะฉันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะไม่อย่างนั้นหนูก็จะต้องยอมแล้วก็ยอมแล้วก็ยอมแล้วก็ช่างมันช่างมันแล้วก็มานั่งมีความทุกข์อยู่อย่างเงี้ย ไม่ได้ลูก สู้แล้วไฟพิสูจน์ตัวเองเพราะจริงๆหนูมีความสามารถแต่หนูโดนกดความสามารถ แค่นั้นเอง ทำให้คนอื่นมองว่าหนูไม่มีความสามารถหนูต้องโชว์มาเลยอย่ามากดฉันฉันเก่งนะคะในเรื่องงานหนูไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ ส่วนเรื่องเงินหนูเพิ่งเสียเงิน ไปกับการโดนหลอก นะคะเสียเงินไปกับการโดนหลอกอาจจะ หลอกให้ทำธุรกิจหลอกยืมเงินหรือหลอกอะไรก็ตามหรือถ้ายังไม่โดนให้ระวังนะคะเรื่องการเงินตอนนี้งดยืมงดค้ำประกันงดลงทุนกับคนที่เราไม่แน่ใจส่วนการเงินเราเองถือว่าไปได้ไหมมันยังไปได้แต่มันยังไม่เราแค่รู้สึกว่าทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จทำไมเรายังไม่มีเงินเก็บเรามีแต่เงินใช้กับเงินจ่าย แล้วก็รวมถึงภาระหน้าที่หลายๆอย่างมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าทำไมเราไม่ประสบความสำเร็จสักทีหนูต้องคิดอีกแง่หนึ่งนะลูกว่าหนูประสบความสำเร็จมาขั้นหนึ่งแล้วนะหนูลองมองกลับไป ก่อนหน้านี้หนูไม่ได้มีขนาดนี้ หนูแย่กว่านี้ด้วยซ้ำหนูต้องมองความสำเร็จตัวเองก่อนลูกว่าเฮ้ยหนูสำเร็จแล้วนะถ้าหนูมองแต่ความไม่สำเร็จไม่สำเร็จไม่สำเร็จมาตอกย้ำตัวเองหนูก็จะไม่สำเร็จแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หนูโฟกัสที่ความสำเร็จว่าเฮ้ยหนูกูสำเร็จมาก้าวหนึ่งแล้วนะก้าวต่อไปเจอกันเชื่อไหมถ้าหนูเปลี่ยนโฟเนี่ยหนูจะค่อยๆก้าวค่อยๆก้าวค่อยๆก้าวและสิ่งที่หนูมีสิ่งที่หนูติดมันจะค่อยๆแก้ปมแก้ปมแก้ปมและหนูจะประสบความสำเร็จในเรื่องเงินเพราะว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่เก่ง เก่งความคิดเก่งคำพูดเก่งการกระทำหนูเป็นคนที่เก่งเก่งมากๆนะคะขออย่างเดียวว่าอย่าไปวัดกับคนอื่นหรือไปวัดกับสิ่งที่เรามีหรือในอดีต ให้มองมาณปัจจุบันเทียบตัวเองกับปัจจุบันกับอดีตที่ผ่านมาตอนนี้หนูดีขึ้นตั้งเยอะแล้วหนูก็แค่บอกว่าอันนี้ก้าวแรกเดี๋ยวก้าวต่อไปเจอกูและหนูจะประสบความสำเร็จบอกไปเลยบอกกับตัวเองไปเลยว่า กูทำได้เจอกันอะไรปัญหาอะไรเข้ามามึงเจอกูอะไรเงี้ยคือสร้างพลังให้กับตัวเองเพราะว่า ด้วยตัวหนูไม่มีใครมาสร้างพลังเพราะว่าเหมือนหนูเป็นทุกอย่างสู้เองทำเองประชนเองในเมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นคนกระทำ พลังอยู่ที่ใครอยู่ที่ตัวเองให้มันไปเยอะๆให้พลังตัวเองไปเยอะๆหนูจะไม่มีคำว่าแพ้เลยลูกนะคะต่อไปเรื่องความรักถ้าตอนนี้หนูรู้สึกว่าเฮ้ยความรักทำไมกูสู้อยู่คนเดียว ทำไมคนข้างกายกูไม่สู้แม่มองว่าหนูสื่อสารกันใหม่ สำหรับใครที่เรารู้สึกว่าคู่เรายังดีอยู่ มึงก็แค่ขี้เกียจมึงก็แค่ช้ามึงก็แค่นู่นนี่นั่นเขาเสียแค่นั้นลูกเขาไม่ได้เสียถึงขั้นเขาไม่มีคนอื่น แต่ถ้าคู่ไหนที่เสียถึงขั้นมีคนอื่นทิ้งแม่งเลยอย่าเอา คนที่ไม่มีประโยชน์มาดึงรั้งความรุ่งความเจริญความสำเร็จของหนูถ้าไม่ได้ทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นไม่ต้องมองความรักหนูผ่านมาเยอะแล้ว รู้แล้วนี่ความรักกินได้ไหมความรักทำให้ครอบครัวหนูเดินต่อได้ไหมถ้าผู้ชายดีๆแล้วมันรักเรามากพอมันต้องสู้ไปกับเรา แต่ถ้าเราเดินแทบตายแม่งมายืนเกาะขาคุณกันน่ะ กูไปไม่ได้สักทีก็ต้องมาลากมึงไปด้วยเนี่ยสลัดออกแล้วเดินเองไหมลูก ผู้ชายเยอะแยะ เมื่อไหร่ที่หนูพร้อมหนูสมบูรณ์ผู้ชายเยอะแยะลูกพูดง่ายทำยากแต่ลองทำก่อนแม่ว่าหนูทำได้เพราะหนูเป็นคนที่รักอนาคตหนูลองมองไปอีก5 ปีกับผู้ชายคนนี้เป็นยังไง ถ้ามีอนาคตดึงมันขึ้นมาด้วยกันแต่ถ้าไม่มีอนาคตเอาตีนเขี่ยไปเลย ถ้ามันมีอนาคตหนู ดึงมือเขาขึ้นมาเดินด้วยกัน แต่ถ้าเขาไม่มีอนาคตไม่ได้เรื่องเจ้าชู้นู่นนี่นั่นเอาขาเขี่ยไปเลย เดินหน้าไปเลยลูกเสียเวลาแต่ถ้าสำหรับใครไม่มีคู่หนูมีเกณฑ์เจอคนถูกใจ นะคะเจอคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือ คู่คนนี้เป็นคู่ที่มาอุปถัมภ์คู่ที่มาช่วยเหลือในเรื่องงานและเรื่องเงินนะคะหนูจะได้เจอแต่ว่าอาจจะสูงวัยกว่าเรานิดนึงนะคะสำหรับใครที่ยังโสดนะคะแต่ถ้าใครที่มีคู่แล้วอย่างที่แม่บอกคิดดูว่าจะทนให้เขาเกาะขาอยู่อย่างนั้นหรือจะสลัดออกแล้วเดินหน้าไป คิดเอาเอง